สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม .สี่ หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันครับ เดี๋ยวนะ พร้อมกันแล้วเนาะ เรามาถึงข้อที่ ยี่สิบหก ครับ อันนี้ก็ยังเป็นพีทาโกรัสอยู่นะครับ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโอเคไหมเขาก็บอกแล้วสร้างสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านยาวที่สุดนี่ยาวเจ็ดหน่วยและห้าหน่วยตามลำดับนะครับยาวสุดสั้นสุดยาวเจ็ดและห้าตามลำดับ ตรงไหนยาวที่สุดจำได้ไหมเมื่อวานที่พี่เก่งสอนไป นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากด้านไหนที่จะยาวที่สุดครับ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องยาวที่สุดนะครับไอ้ยาวเนี่ยโอเคไหม และสั้นสุดพีทาโกรัสก็คือไอ้ยาวกำลังสองเนาะเดี๋ยวไปมาดูกันด้านสั้นที่สุดก็ ให้ตรงนี้แล้วกันเป็นห้านะครับ ส่วนพีทาโกรัสก็คือไอ้ตัวยาวคือตัว c ครับไอ้ยาวกำลังสองจะเท่ากับไอ้ตัวสั้นกำลังสองบวกไอ้ตัวสั้นกำลังสองตัวหนึ่ง อ่ะตรงนี้ให้พี่เก่งพี่เก่งให้เป็น a แล้วกันนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างเบสิกมากเลยนะแค่แทนเลขแค่มันถูกแค่นั้นแหละเจ็ดก็คือตัวอะไรครับ เจ็ดก็คือตัว c นั่นเองดีมากครับผม ก็เป็นเจ็ดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองยังไม่รู้ นะ a ยังไม่รู้ก็เป็น a กำลังสอง b ก็ห้ากำลังสองนะครับ อันนี้ถือว่าง่ายเลยนะครับข้อนี้ ก็เป็นสี่สิบเก้าเท่ากับ a กำลังสองบวกยี่สิบห้าไขข้องแล้วก็ปึ๊บปึ๊บคิดในใจไปเลย อย่ายี่สิบห้าไปลบแสดงว่า a กำลังสองก็ตอบเท่าไหร่ครับ ก็ย้ายไปลบเหลือยี่สิบสี่นะครับ a เดียวก็เลยตอบบวกลบรูทยี่สิบสี่แต่ก็ต้องตอบเป็นแต่ค่าบวกโอเคนะเพราะความยาวของค่า a ตรงนี้มันติดลบไม่ได้โอเคนะ คราวนี้ถอดรูทครับ ถอดรูทก็คือนี่แหละแยกตัวประกอบอันนี้พี่เก่งสอนละเอียดไปเลยแล้วกันเนาะก็คือหกคูณสองคูณสองนะครับ การจะถอดรูทได้เนี่ยก็เปรียบเสมือนว่ารูทมันเป็นกรงขังครับขังเอาไว้ ถ้าน้องอยากจะออกนอกกรงขังน้องต้องมีคู่ครับ อ่ะ น้องต้องมีคู่แบบนี้เนี่ยใครไม่มีคู่ ไอเนี่ยไม่มีคู่ก็ถูกหลังถูกขังไว้เหมือนเดิม นะครับนะเพราะฉะนั้นพอถอดรูทออกมาปุ๊บอันนี้มีคู่รวมร่างกันออกมาสามารถออกนอกกรงขังได้ครับ ก็เลยได้สองรูทหก หกมันออกไม่ได้เพราะมันไม่มีคู่นั่นเองโอเคไหม เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือก็คือนี่แหละสองรูทหกนั่นเองนะครับโอเคนะ ก็ตอบข้อคอควายนะครับข้อนี้ไม่ยากนะสบายมากเบสิกสุดๆเลยครับ โอเคครับงั้นก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ